สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เราก็อยู่กับเซิร์ฟ LoveSixZ นะครับ เป็นแนว The Cloud อีกเซิร์ฟหนึ่งนะ เซิร์ฟนี้ก็ใครที่ตามผมมากดเข้ากลุ่มไปมันจะมีโพสต์สำหรับคนที่ตามผมมาอยู่ไปเม้นเมลเม้นอะไรก็จะได้ของนะ ผมก็ไม่รู้ว่าได้ของอะไรนะ แต่ได้ของแน่นอนนะครับ แล้วก็ในส่วนของโปรโมชั่นนะครับ เซิร์ฟนี้มันจะเป็นแนว The Cloud ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะ นี่นะ เติม ห้าสิบ ได้กล่องสุ่ม ห้ากล่องเด็กทอง ห้าร้อย ก้อน จี ซี หนึ่งล้านนะครับ เซตจะสตาร์ทอยู่ที่เซต เก้าสิบ หนึ่งร้อยห้าสิบ สามร้อย ห้าร้อย แล้วก็ หนึ่งพัน นะครับ ตัวละครโปรโมชั่นก็มีราคาเดียวนะครับ เป็นตัวพันเนาะ โอเค เติม สามร้อย ได้ชื่อไทย ห้าร้อย ได้ชื่อสี เติมครบ สามพัน ได้หัวพ่อค้า แล้วก็รายละเอียดหลังไมค์สามสิบนะครับ โอเค ก็คือมีได้ สาม คนนะครับพ่อค้า แล้วก็ในส่วนของของฟาร์มนะครับ เซิร์ฟนี้จะมีด้วยกัน สอง เซตนะครับ ตามภาพเลยนะครับ ไปหาฟาร์มกันได้นะ ก็น่าจะเอาไว้เล่นเอาไว้อะไรได้อยู่นะครับ เป็นเซตกัญชากับลูฟี่นะครับ แล้วก็ในส่วนของโปรแยกนะครับ โปร Elite เอ่อ ก็คือเป็นแพ็กเกจนะ เติมแบบแพ็กเกจ เก้าสิบเก้า ได้ จี ซี หนึ่งล้าน กล่องอีก สามสิบ นะครับ กล่อง normal นะ สามสิบ กล่องโปรโมชั่น สิบห้า พรีเมียม สาม วันนะครับ แล้วก็จะมี สองเก้าเก้า กับ สามเก้าเก้า นะครับ สามเก้าเก้า น่าจะคุ้มสุดแหละ ได้เป็นโปรโมชั่น สามร้อย ตัวละคร สามร้อย แล้วก็ชื่อ สี อาร์ จี บี ตู้แรหนึ่ง แล้วก็พรีเมียม สิบสี่ วันนะครับ โอ้ ไม่มีกล่องเลยนะครับ สามเก้าเก้า โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับรายละเอียดดูตามภาพได้เลย ลิงก์กลุ่มอยู่ใต้คลิปเนาะ โอเค ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเราไปดูในเกมกันเลย
มาครับ โอ้ย ขออนุญาตวอร์มนะ เจ็ดแม่ เฮ้ย จะเอากันแย่เลยไงวะ แม่ ฮะ จะเล่นเราให้ได้อะ มันจะเล่นเราให้ได้แป๊บนึง
โตเล่นหน่อยดิผมไม่มีโมโตเล่นเลย เดฟ นายคือใค เนี่ยเอาโมโตให้ผมเล่น ผมไม่มีโมโตเล่นเลยฮัลโหล นายไปเอาเซตใหม่
มาดิมาดิ มาดิ
นายเอาเซตนี้มาให้ผม พี่ชาย พี่ชายเอาเอาเซตให้ผมเล่นหน่อย
ฮู้ เฮียลำบากชิบหาย
เติมสิเติมเติมเติมสิเติม
เฮ้ย ผมจะยิงไงอ่ะ
จะเล่นผมแต่แรกมันจะเล่นผมแต่เนิ่นๆเฮียจะวอร์ม ได้ตึงเลยกู
กูจะยิงนี่
<laughs> เฮ้ยเฮียอารักหน้ามาไงวะ อุ้ย เจ็บอยู่นั่นน่ะ อะไรวะ จ้องจะเอาชีวิตเรากันจัด โอ้โห เฮ้ยเฮ้ย เอ้าไหวเฉย เฮ้ยเฮียมันเท่ากันนะ โอ้โห ใจเย็นๆนะ ให้พักหายใจหน่อย แม่ สวนยากมากเลยอ่ะสองหนึ่งอ่ะ มาดิ อย่างเงี้ยไม่มา เว้ยเนย ขอยัดปิด หัวหนึ่งหัวสองหุด เฮ้ย ตาย เฮ้ย คิดแม่อะไรเนี่ยโอ้ โอ้ โอ้ยอย่า คิดแม่ <laughs> เฮ้ยลำบากจังวะ ไอ้เหี้ย เอาเอาเอามาดิคิดแม่ เจอสวน จะเป็นบ้าไอ้เหี้ย
เจมส์ทรยศกูเหรอ
สู้ได้นะครับ แต่สู้ลำบาก
เอ้ยนี่เอ้ยอีฟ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 
ลำบากชิบหายเลยย้ำนะ นี้รัว
สวัสดีครับพี่
เฮียอะไรกูทุกเม็ด เฮ้ย เฮ้ยไปทำเวรทำกรรมอะไรไว้วะเนี่ย มากันไม่หยุดเลย มาดิ วันไปวันพอไหวอยู่ เฮียเต็มตัว ขวดที่ไหน มาอีกหนึ่ง มาดิ สวัสดีครับ เว้ยเป่าเต็ม ชีวิต ชีวิตที่ลำบาก เปิดมาจะหาชิวไอ้เหี้ย โดนหมายหัวซะงั้น
นายคือใครนายลองสารภาพตัวนายเหรอ
<laughs>
นายคือใคร
เราเป็นคนไทย
เขาคือคน
<laughs> เฮ้ย เซตอะไรอ่ะ ไปดีกว่า ขอไป ขอไปก่อน ฮ่าฮ่า ขึ้นได้ชิวๆเฮ้ย เฮ้ย เฮีย เฮียแม่งยิงเรามืดเลยนะ อ๋อไอสัตว์ผิดห้อง
โอ้โหมึงหิวเซ็ตขนาดนั้นเลยเดี๋ยวนี้ต้องเซ็ตทำมันตกเนี่ย
ฮะ
อะ
อ๋อ
หิวหิวเซ็ตขนาดนั้นเลยต้องเซ็ตทำมาตก
หายละ
อ้าวผมจะรู้ไหมล่ะครับผมก็คิดว่าคุณเป็นพวกนู้นผมก็ไม่รู้หรอกครับเห็นคุณยิงผมอ่ะ
กูหาตี้อยู่เว้ย
โอ้ยเฮีย
เอ้าไม่บอกอ่ะเดี๋ยวได้ตี้
โอ้ยเฮีย
ไม่ตี้หรอก
ไปเลย
โอ้โหเฮียไอ้แดงๆนี่ไม่ไม่ใช่เซตพันมันเซตอะไร
ตี้จะได้ออกไปช่วยยิง
ฮะ
วะแหมน่าจะดีกว่าเราช่างมัน
จะได้ออกไป
มาครับ
พี่พี่ชายพี่ไปดิน้อง
เขาเขามีตี้แล้วพี่เขามีตี้แล้ว
เอาเขามาเล่นกับใครเขาโอ้ยจะมาเล่นดูกับเขานะเขาไปไหนวะเนี่ย
นี่ไง โอ้
อาจารย์เอ้ย ตามมาจากเอ็ดก็อตแล้วอาจารย์เอ้ยอาจารย์ไปไหนเนี่ย แต่มันก็พันใหม่มาตบล้ออาจารย์ไปไหนเนี่ย
อะไร มีตี้อยู่เนี่ย
ฮัลโหลอาจารย์ผมเองผมเองอาจารย์ผมเอง ผมเองใจเย็น เฮ้ยเซตอะไรอ่ะเซตคาร์บอ่ะ
แวด
ฮัลโหลพี่เนสพี่เอ็ดมินหรอ
ใช่ครับ
ผมเองที่พี่เล่นตัวละครรูปผู้หญิงอะผมเอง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  ผมเองผมเองพี่ผมเองที่พี่เล่นตัวละครผู้หญิงครับพี่เนส
ผู้หญิงไหนวะ
สวนเลย
ผู้หญิงไหน แล้ววอซีตัวละครผู้หญิงโคตรเยอะ หลายเซิร์ฟเลย
ตี้หน่อยครับเพื่อนผมไม่มีตี้ผมหลุดเมื่อกี้
เห็นเขาบอก มีพันด้วยนะ
เฮ้ยผมขอโทษครับ
อุ้ย เจ็บหนัก
หาตี้ครับหาตี้
ฮัลโหลไอ้ธนพัฒน์น้อง ธนพัฒน์
เฮ้ย
ธนพัฒน์ ธนพัฒน์
นี่หรือเปล่าพัน
เอาดิพี่ช่วยดิช่วยดิพี่ช่วย
ธนพัฒน์
ใช่ปะเนี่ย เฮียใช่แหละ ไอสัตว์
ธนพัฒน์ธนพัฒน์
ไปแล้วจ้า
เปิดแมดิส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 
ไปช่วยดิช่วยผมดิโอ้โห
เพื่อนขอโทษกูจ้ะไม่ยิงเพื่อนมึงนะเนี่ย
เปิดแมดิสเร็ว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 
แป๊บแป๊บพี่แป๊บแป๊บแป๊บผมหาพี่แอปก่อน
ตีหน่อยตีหน่อยตีหน่อย
เร็ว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 
รับตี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 พี่ธนพัฒน์รับตี
เฮ้ย
แอดดูอะ
เฮ้ยอย่าเพิ่งยิงดิเฮ้ยใครยิงเนี่ยเฮ้ยใครเอาความยิงเนี่ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ยก๊อตเฮียตีมาตีมา
รับตีดิ
ไอ้ธรรมะไอ้มาดิสเร็ว
ยังไม่ตีมาเลย
เอาพี่เอาเราเอาตีไหม
แอดกูไปละ
พี่ชายเอา
ตีมาดิตีมาดิ
เลขอะไรเอา มันขึ้นมาแล้วมันขึ้นมาแล้วมันขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว
เอ่อเลขเก้าเลขเก้า
ขึ้นมาแล้วพี่รักนะขึ้นมาแล้ว
ไปแล้วจ้า เอาพันมาเลยอ่ะ
ผมผม
เลขเก้าครับเลขเก้า
เต้เต้
เพื่อนขอโทษ
มาดิ
เอาตีดิโอ้โห
เพื่อนเพื่อนยิงหน่อยดิ
โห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 
ไปโซนนะเพื่อนไปโซนนะเพื่อน
เบาครับเบา รอละรอละ หรือเปล่าเนี่ย ไล่เหรอ ไล่เหรอ
โพโพแป๊บเดียวไงกว่าจะจัดของเสร็จแม่งก็ หมดแล้ว
ขอนะ
เจ็บนะ เฮ้ย
เรียกอะไรเรียกอะไร
มาไงวะแป๊บนึง เอาดิ ไอ้เหี้ย ไม่มีพลาดไอ้สัตว์ มันว่ะ
ชีวิตอะไรวะทำไมมันแรงจังอะมีดหรือปืน
โอเคเล่นจนมืดมาเฮ้ยหลัง สามร้อยมาอีก แม่ <laughs> เฮ้ย
ฮัลโหลครับพี่ครับมีใครตีบ้างอ่ะ
ขอที่ครับ
ขอตีเหมือนกันนะพี่
ขอที่เหมือนกันครับ
มันอยู่นะเนี่ย
รับตีหน่อยพี่
นัวชิบหายดูดิ
รับตีหน่อยพี่
ขอที่ครับ
เอ้ยเอ้ย
นี่มาดิ ไป มาดิ
เหี้ยปืนแล้วแม่งโคตรแรงเลยปืนสีแดงๆอ่ะ
ฮัลโหล
อาร์ตี้ครับ
พี่ออกตี้มาดิเดี๋ยวเดี๋ยวตี้ไป
ได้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 
ช่วยหน่อย
พี่ออกตี้มา
เลขไหนครับเลขไหนพี่เลขไหน เลขไหนหาตีครับ
โดนลุมได้ไงวะ
รับตีรับตีรับตี คนไหนคนไหน
โอ้
เดี๋ยวออกตี้ครับเดี๋ยวตี้มาด้วยนะครับ
ย
ครับพี่ เลขไหนครับพี่
timing ไม่ดีเลยเฮีย
เฮ้ยเฮียเนี่ยเล่นโรสีทำไมวะ
โอ้
เลขไหนพี่เลขไหน
ตีมาตีมา
ไล่ใครพ่อหนุ่ม โอ้
ทำไมเขาโหดกันจังเลย
เหี้ยชิบหายโอ้โห
เลขสี่ครับตี้หนะครับ
แม่งเอ้ยมาขอเท่าๆกันต่อแล้วกันครับกำลัง กำลังมันเลยเฮียกดผิดไปนึง มามามาไอสัตว์ โอ้ย ไปหนึ่ง ตายสัตว์ ตาย ตายให้หมด ไม่ตายเฮีย <coughs> ไปไหนกันหมดวะ อ้าว <laughs> ไปไหนกันหมดอ่ะ กำลังมาเลยเฮ้ย เกือบตาย โอ้ยเฮียต้องไปใช่ปะ ตึกเราก็มีนี่หว่า มามามา ไปไหนอ่ะ ตาย
ทำหาแม่งไง
ไปไหนวะ เหมือนจะโดนล็อกแล้วเนี่ย
เพื่อนเขาตีกันเพื่อน
โอ้โห ว่าละ
รอรอตีมอะไรรอตีไหน
เลขอะไรเลขอะไร
เลขสิบเจ็ดสิบเจ็ดสิบเจ็ด โอ้ยผมหาคนเยอะๆเลยเอามาสักร้อย
ใครบ้าง แล้วเขาตีบ้าง
โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยเฮีย เหลือเม็ดเดียวไอสัตว์แม่งโดนลุมเฮ้ย มามามาเมื่อกี้ ลังสองสองพันเลย หลุด ผมเนี่ยหลุดแป๊บนึง มามามา หลบไปครับ โอ้ยเยอะชิบหาย
คนมันเยอะอย่างว่าเพื่อนของหมดแล้วเนี่ย โหเล่นพันเลย
รออะไรอะเพื่อน
เอาพันมาตบเลยที่ แตกเรียบร้อยพันแตก
ตรงนี้มานี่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 
เอ่อ
ผมเล่นเซตโนดเกิน
เดี๋ยวจะไปแล้วไง เฮ้ย
หมูปัดล้างแล้วจ้า
มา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 นัวพันกัน ใช่ เฮ้ยแอด โอ้ อ้าวนี่ไง เจ็บหนักแล้ว
ยิงไหนพี่ยิงไหนครับพี่ยิงไหนโหลโหลยิงไหนด้านหลังด้านหลัง
ใจเย็นเพื่อนขอโทษขอโทษ
รวบ รวบ ตายพันแตก อีกคนไปไหนวะ แม่ง โดนเรารวบเฉยเลยวะ แอด มาครับ ฝากครับฝาก ความตายไล่เรียงเป็นฉาก
Come get some!
เหลือแต่เซตนี้พวกนี้ละ
Come get some.
ขออนุญาตใจร้ายใจดำสักเล็กน้อยเดี๋ยวจะไปละ ขอตบหน่อยขอตบหน่อย โดนตบมาก็เยอะอยู่นะเซิร์ฟนี้ <laughs>
เฮ้ยใจเย็นเถอะแอดมิน กูก็เป็นคนธรรมดาจะมาเขตกูก็อย่างเดียวเลย
แค่คนธรรมดา <coughs> สวัสดีครับ สวัสดีครับ แอดมินโคตรเก่าเอาดิ
โอ้ยอย่ายิงกูเถอะ
จะยิง
โอ้ยอย่ายิงกูเลย
<laughs>
Come get some. Come get some.
อารักหน้ายิงเข้าอยู่เนี่ยแต่ต้องหลายตัวหน่อยวะ
Come get some.
พันโคตร โคตรโหด <coughs> ไม่น่ามีอะไรละ ไปกันดีกว่าปะ อ้าว ไปแล้วนะ ฝากด้วยครับ ไปแล้วครับ โชคดีมีชัยโชคชัยมีวัว <coughs> เอาประมาณนี้นะครับทุกคน ไปละเจอกันครับ